ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา สวัสดีครับกัลยาณมิตรชาวราศีธนูทุกท่าน ในปี 2566 นี้ มีการโคจรย้ายราศีครั้งใหญ่ของดาวจตุรเทพ คือดวงดาวทางโหราศาสตร์ที่มีขนาดใหญ่ และมีอิทธิพลมากที่สุด 4 ดวง คือดาวเสาร์ ดาวมฤตยู ดาวพฤหัสบดี และพระราหู จึงส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชะตาโลกและชะตาเมือง รวมทั้งโชคชะตาและชีวิตของคนทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้ผมจะบอกถึงเฉพาะเรื่องราวหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ดวงดาวทั้ง 4 ดวง จะมาส่งผลต่อชีวิตของท่าน เพื่อให้ทุกท่านได้รับรู้และเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้นะครับ และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเรียนรู้ในศาสตร์พยากรณ์นี้ ผมก็ได้เปิดกลุ่มเรียนรู้ให้ฟรีๆกับทุกท่านในกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า เรียนโหราศาสตร์ฟรีกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเรียนรู้กันหลายพันคนแล้วนะครับ วิชานี้จะทำให้ท่านรู้ว่าช่วงไหนของชีวิตท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ช่วงไหนต้องระวังการเกิดเหตุเกิดเรื่อง ช่วงไหนจะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วงไหนจะมีโอกาสได้คู่ได้แฟน ช่วงไหนจะได้โชคได้ลาภก้อนโต ช่วงไหนจะต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ช่วงไหนที่มีโอกาสจะได้ไปต่างประเทศ ช่วงไหนจะเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงไหนที่จะได้บ้านได้รถ ได้เลื่อนตำแหน่ง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ท่านจะได้เรียนรู้ในกลุ่มเรียนทั้งหมด และยังมีเรื่องอื่นๆอีก แต่เนื่องจากหลายๆคนเห็นว่าเป็นการสอนฟรีเรียนฟรี ดังนั้นพอได้เข้ากลุ่มเรียนไปแล้วก็ปรากฏว่าไม่ตั้งใจเรียนกัน เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยเห็นคุณค่าในสิ่งที่ได้มาฟรีๆ ดังนั้นผมจึงขอตั้งกฎขึ้นมาใหม่ โดยต่อจากนี้ไปใครที่จะเข้าเรียนจะต้องเสียค่าสมัคร 199 บาท โดยให้โอนเงินไปที่บัญชีกสิกรไทย เลขที่ 0468131471 จากนั้นก็ให้คุณไปแอดเพื่อนกับผมใน Facebook ลุงโจ๋โหรา พร้อมกับแสดงหลักฐานการโอนเงินในกล่องข้อความ แล้วผมจะดึงคุณเข้าไปในกลุ่มเรียนให้นะครับ ซึ่งถ้าท่านตั้งใจเรียน แค่นำวิชานี้ไปดูดวงให้คนหนึ่งคน ท่านก็ได้ค่าสมัครคืนแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีธนูจะได้รับอิทธิพลหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากในช่วงต้นปี ดาวใหญ่ดวงแรกที่โคจรย้ายราศีคือดาวเสาร์ โดยจะโคจรย้ายราศีจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งที่ราศีกุมที่ดาวเสาร์มาโคจรอยู่นี้ เป็นเรือนสหัชชะ คือจะเป็นเรื่องของเพื่อนฝูง สังคมคนรอบข้าง การเดินทาง การติดต่อต่างๆ ซึ่งดาวเสาร์เองเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องของภาระ ความกดดัน ความเหนื่อย ความอดทน นั่นก็หมายความว่า จากนี้ไปชาวราศีธนูจะเกิดภาระ มีเรื่องที่ต้องไปรับผิดชอบ ที่ต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องของเพื่อนฝูง กับสังคมและคนรอบข้าง รวมทั้งเรื่องของการเดินทางการติดต่อต่างๆ ในด้านที่ดีก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีธนู จะมีโอกาสได้เงินได้ทรัพย์สินจากเพื่อนฝูง หรือได้จากสังคม ได้จากการเดินทางการติดต่อ แต่ในด้านที่ไม่ดี เพื่อนฝูงก็จะนำปัญหามาให้นำภาระมาให้ มีความกดดันจากสังคมคนรอบข้าง ดาวดวงต่อมาที่โคจรย้ายราศีเป็นลำดับที่2ก็คือดาวมฤตยู ที่โคจรมาอยู่ในเรือนอริที่มีความหมายถึงอุปสรรคและศัตรู โดยดาวมฤตยูจะโคจรย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 มีนาคม 2566 และจะสถิตอยู่ที่ตรงราศีพฤษภนี้ไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 ดาวมฤตยูเป็นดาวที่มีความหมายเกี่ยวกับเพศภัย ความอาเพศ ความตาย เมื่อโคจรเข้ามาอยู่ที่ภพอริ ก็หมายความว่าจากนี้ไป ชาวราศีธนูจะไม่ค่อยมีศัตรู ไม่ค่อยมีอุปสรรค ไม่ค่อยมีความอาเพศ เพศภัยต่างๆเกิดขึ้นกับท่าน ดาวดวงต่อมาที่จะโคจรย้ายราศีก็คือดาวพฤหัสบดี ที่จะโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนปุตตะ ที่มีความหมายถึงลูกหลานบริวารและการได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ โดยจะโคจรย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 และจะสถิตอยู่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ สติปัญญาความรู้ของเจ้าชะตา ส่งผลให้1 ปีต่อจากนี้ ท่านมีโอกาสจะได้ลูก ได้หลาน ได้บริวาร ได้สัตว์เลี้ยง ได้ลูกน้องที่เป็นคนอายุมากกว่า ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ ได้หัวหน้า ได้ครูบาอาจารย์มาเป็นที่ปรึกษา ได้ลูกน้องที่เก่ง หรือความรู้ของเจ้าชะตาเอง ได้นำมาเริ่มทำโครงการใหม่ๆ ได้เริ่มมาทำงานใหม่ๆ และดาวดวงสุดท้ายที่จะโคจรย้ายราศีก็คือพระราหู ที่จะโคจรย้ายราศีในช่วงปลายปี จากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในช่วงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 และจะอยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 พระราหูเป็นดาวตัวแทนของความมัวเมาลุ่มหลง ปัญหา และความวุ่นวาย ซึ่งราศีมีนที่พระราหูมาสถิตอยู่นั้น เป็นเรือนพันธุที่มีความหมายถึงครอบครัว หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน ดังนั้นในด้านที่ดีก็จะทำให้ชาวราศีธนูจะมีโอกาสได้รถ ได้บ้านที่ดิน ได้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ แต่ในด้านที่ไม่ดีก็ต้องระวังจะมีปัญหากับคนในครอบครัว มีความวุ่นวายเกิดขึ้นกับคนในบ้าน หรือคนในครอบครัว มีปัญหาเกี่ยวกับทรัพย์สินของครอบครัว สุดท้ายนี้ผมมีหลักคิดและความเชื่ออย่างหนึ่ง ที่อยากฝากให้กับทุกท่านนะครับ ว่าถึงแม้ตอนนี้ดวงของบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยดี แต่จงอย่าหยุดทำความดี อย่าหยุดที่จะลงมือทำ จงสร้างสรรค์สิ่งที่ดีต่างๆให้กับชีวิตของตัวท่านเองและคนรอบข้างในทุกๆวัน แม้อาจจะมีบางช่วงบางวันที่ท่านท้อแท้บ้าง แต่ขอให้จงอย่าได้ท้อถอย อะไรที่เป็นปัญหา ก็หาทางแก้ไขปรับปรุง อะไรที่ไม่รู้ก็ไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม แล้วจนวันหนึ่งที่ดวงดาวมาส่งผลดีต่อดวงชะตา ท่านก็จะได้รับผลดีนั้นอย่างเป็นกอบเป็นกำ ทั้งความสุขและเงินทอง กระผมก็ขออวยพรให้จากนี้ต่อไป ชาวราศีธนูทุกท่าน จงประสบกับความสำเร็จความสมหวัง ตามที่ท่านได้ตั้งใจและปรารถนานะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากลุงโจ๋โหราครับผม